คำว่าเนสยามกุกที่กำแพงเมืองพระนคร คำคำนี้มันแปลว่านี่ประเทศสยาม กุกมาจากภาษาจีนสยามนี่ก็คือคนทั่วไปเขาก็เรียกเราว่าสยามหรือจะอ่านว่าเสียมก็ได้ S I A M เสียมไซอัมแล้วแต่ เสียนเสียมหลอกกกมีจีนบันทึกถึงประเทศเดียวใต้อุษาคเนย์ก็คือเสียม หลอกกกเสียมกกเสียน คือประเทศสยาม นะไปดูไปดู กัมพูชาเป็นประเทศเป็นเจ้าของประเทศเขมรเป็นพลเมืองผู้อาศัยอยู่ในประเทศเกิดใหม่กัมพูชาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันไม่เคยปรากฏประเทศเขมรเกิดขึ้นในแผนที่โลกทั้งในอดีตและปัจจุบันไม่เคยมีใครไปค้าขายกับประเทศเขมรไม่เคยมีใครเกี่ยวพันเกี่ยวดองอะไรกับประเทศเขมรเพราะว่าเขมรไม่มีประเทศไม่เคยมีประเทศ กัมพูชาไม่ใช่เขมรกัมพูชาเป็นพวกสยาม โดนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไป สองสาม ล้านคนจนแทบหมดประเทศเลยและจากนั้นก็ ฮุนเซนก็ชนะการเลือกตั้ง เพราะว่าคนกัมพูชาหวาดระแวงและก็กลัวมากเนื่องจากว่ามันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หมดนะ เข้าใจตามนี้นะ แล้วก็มันก็โยงมาถึงที่เกาะอะไรนะเกาะกงอ่ะ เกาะกง มันก็เข้าไปยึดนะยึดแล้วก็ขับไล่คนไทยที่บนเกาะกงอ่ะอันนั้นมันของสยาม ประจันตคีรีเขต แล้วก็ฆ่าฆ่าคนไทย ฆ่านะ ฆ่าคนไทยบนนั้นแล้วก็ริบพวกหนังสือเอ่ยอะไรเอ่ยไม่ให้มีเอกสารไทยใช้อยู่ เอาแล้วก็มีการโดนปรับถ้าพูดภาษาไทยอาจจะโดนปรับเกาะกงเป็นของสยามประจันคีรีเขตประจันตคีรีเขตเป็นเมืองคู่แฝดกับประจวบคีรีขันธ์ นะและที่เกาะกงนี้เองก็มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อเด็กชายสมควรนะ เด็กชายสมควรเนี่ยครอบครัวก็โดนฆ่าอยู่บนเกาะนั้นนะ แล้วจำเป็นต้องเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อแบบเขมรไป เด็กชายคนนี้คือพลเอกเตียบันในปัจจุบันนี่แหละนะ นั่นแหละท่านเคยเล่าประวัติไว้ให้ฟังนะ พลเอกเตียบัน นั่นแหละชื่อเด็กชายสมควรชื่อภาษาไทยไหมภาษาไทยนะ เหมือนจะสุริยะวรมันชื่อภาษาไทยนะ ชื่อภาษาไทยทีนี้ไอ้พอเราบอกว่าไอ้ชื่อแบบเนี้ยชื่อแบบไทยๆไอ้ฝั่งเขมรไอ้พวกเขมรอวตารเขาก็มาบอกชื่อแบบนี้มันบาลีสันสกฤตมันเป็นชื่ออะไรเป็นชื่อแบบสันสกฤตเออก็บ้านกูใช้ภาษานี้ไง มันมีหลายเลเวลมีทั้งบาลีแล้วก็สันสกฤตแล้วก็มีภาษาไทยก็รวมกันเออ มันชื่อเขมรปะล่ะ มึงยังรู้เลยว่าเป็นสันสกฤตแล้วมึงไม่รู้เหรอว่าไม่ใช่ชื่อเขมรน่ะ แต่แล้วเวลาเขาเป็นกษัตริย์มันเป็นกษัตริย์เขมรได้ไง ติงต้องแล้วมึงนะ รู้มันรู้แต่มันแกล้งไม่รู้นะแล้วก็จะมาดิสเครดิตคนอื่นเขาทำเป็นแบบ เสียใจนะ สุริยะเต็มบ้านเลยบ้านเราไม่มีเปียเปียมอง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 หรอกนะ ถ้า ไอ้เขมรยิ่งใหญ่จริงเราก็เป็นเขมรไปแล้วไอ้นักประวัติศาสตร์ชาติไทยพยายามจะดันเราไปเป็นเขมร อ้างบอกว่าไอ้เขมรที่อยู่กัมพูชาเนี่ยคนละพวกกับไอ้เขมรโบราณและเขมรโบราณอยู่ที่ไหน อยู่ในไทยนี่ไง บ้าแล้วกูไม่ใช่คนละเผ่าพันธุ์ กัมพูชาเป็นขอมคือเจ้าเมืองพวกสยาม เออคนละพวกกับเขมรแม่ ไอ้นักประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยนะแม้แต่ในราชบัณฑิตยสถานนั่นน่ะ ที่แปลอยู่ในหนังสือเขายังบอกว่าขอมคือเขมรโบราณตายห่าและงั้นคนขอมนี่คนไทยที่เป็นคนขอม เป็นเขมรโบราณหมดเลย ตายแล้วนะ อันตรายแล้วนะผมถึงบอกพยายามจะย้ำย้ำซ้ำๆเนี่ย ดังนั้นเนี่ย ความจริงมันก็คือแบบนี้ กัมพูชาเป็นประเทศเกิดใหม่ไม่ได้สร้างอารยธรรมโบราณใดๆไม่เคยสร้างอารยธรรมยุคปราสาทหรือยุคอะไรเลยเป็นทาส ถูกกวาดต้อนมา ประเด็นที่หนึ่งอ้าวและอารยธรรมนี้ของใคร ของสยาม ไม่ใช่ของกัมพูชามันดิกัมพูชาเป็นอาณาจักรเป็นจังหวัดของสยามมาก่อนไม่ได้เป็นประเทศกัมพูชาเพิ่งเป็นประเทศเกิดใหม่มันจะไปสร้างอารยธรรมโบราณนู้นได้ยังไง คิดดิคิดดิ เออมันจะย้อนเวลาไปสร้างอารยธรรมเหล่านั้นได้ไงการสร้างอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่อย่างนั้นต้องสร้างจากสถาบันกษัตริย์ อ่ะแล้วแล้วก็มันเป็นกษัตริย์มึงจะบ้าสยามเป็นกษัตริย์ สยาม สุริยะวรมันที่สองนั่นแหละกษัตริย์สยามนี่สยามกุกนะ นี่ประเทศสยามจะมีใครเป็นกษัตริย์เขมรเป็นกษัตริย์มึงบ้าแล้วมึงสอบตกภาษาไทยแล้วนะ ไอ้นักประวัติศาสตร์เนี่ยที่ อวยเขมรเนี่ยอมกล้วยเขมรเนี่ยบอกพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองอ่ะ คือกษัตริย์เขมรตายแล้วเนี่ยสยามกุกมันแปลว่านี่ประเทศสยามแต่กษัตริย์เป็นเขมร และเราก็มอบหน้าที่ไว้วางใจให้มันอยู่ในราชบัณฑิตยสภา เวลามีปัญหาเรื่อง อารยธรรมเอามันมาพูด อวยมันออกมาพูด แม่งสอบตกกันทั้งกรมศิลป์นั่นแหละนะกรมศิลปากรไปสนับสนุนคนแบบนี้ อารยธรรมสยามเป็นอารยธรรมเขมรแปลงแปลงแปลงไปหมดเลย คนคนอีกหน่อยคนคนขอมเนี่ยคนไทยเนี่ยกลายเป็นคนเขมรโบราณหมดเลย แล้วประเทศไทยมันอยู่ตรงไหนสยามมันอยู่ตรงไหนมันไอคนพวกนี้มันไม่เคยพูดเรื่องพวกประเทศสยามเลยนะแม่งจะอวยเดี๋ยววกเข้าเขมรวกเข้าเขมรจนเราเฮ้ยแล้วสยามมันอยู่ตรงไหนวะ ก็ตอนนั้นมันไม่มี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 แม่งนี่สยามกุกเนี่ยนะตัวเบลเลอร์นะ นี่ประเทศสยามกองทัพจีนเข้ามาแล้วไปดูการส่งทูตนะการเจริญสัมพันธไมตรีเนี่ยเขาก็จะใช้ระหว่าง ประเทศต่อประเทศนึกออกไหม เราไม่ได้ไปส่งสวยจีนส่งเครื่องบรรณาการเขาเรียกว่าการเจริญสัมพันธไมตรีทางการทูต นะระหว่างประเทศมีแต่เสียมเท่านั้นแหละที่ส่งทูตไป สุโขทัยก็ไม่ใช่สุโขทัยเป็นแค่อาณาจักร จะส่งไปในนามประเทศไม่ได้ สยามมีเมืองพันเมืองไปดูที่อินเดียถ้าคุณบอกว่าใหญ่มันเคยส่งทูตไป หาจีนบ้างไหมเมื่อพันสองพันปีที่แล้วอ่ะ ไม่ไม่ไม่ส่งทำไมไม่ส่งอ่ะ ก็มันไม่ได้เป็นประเทศไงไม่มีประเทศอะไรเลยมีแต่สยามอย่างเดียวเลย เวียดนามไหมเวียดนามก็ไม่มี ไปดูซิ ประเทศเกิดใหม่ทั้งหมดนะมันเป็นจังหวัดในพันเมืองของสยามทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วมันจะรู้ได้ไงสร้างอารยธรรมที่อยู่ทั้งหมดไงมันมีตัวอักษรสยามอยู่มีตัวอักษรไทยอยู่ไง เออเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะนำพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยนี่มันอารยธรรมบ้านกู เพราะว่าโครงสร้างอารยะหรือซากอารยะหินแต่ละก้อน มันมีตัวอักษรไทยคนไทยใช้อยู่ในปัจจุบันประเทศเดียวในโลก ที่ใช้ตัวอักษรตัวหนังสือแบบนี้อ่ะ เออ นั่นแหละคือข้อสรุปที่ชัดเจนว่าบรรพบุรุษเราอ่ะมันมีตัวตนตั้งแต่นู่นแล้วจะกี่พันกี่หมื่นปีก็แล้วแต่ถ้าซากอารยธรรมที่ถ้าเราสามารถนำพิสูจน์ซากอารยธรรมได้ เราก็จะบอกว่านั่นแหละคือไทยนะย้อนกลับไปที่กัมพูชากัมพูชาเป็นประเทศเกิดใหม่ดังนั้นเนี่ยตัวอักษรหรืออะไรมันไม่มีใช้มันต้องเอาตัวอักษรขอมเนี่ยไปดัดแปลงเพื่อใช้ในประเทศกัมพูชา ไม่ใช่เรียกเป็นอักษรเขมรนะ เพราะว่าเขมรเป็นพลเมืองของประเทศกัมพูชาดังนั้นอักษรอะไรก็แล้วแต่ถ้าเพิ่งคิดประดิษฐ์ใหม่เนี่ย มันก็ต้องเป็น เจ้าของอารยธรรมก็คือเจ้าของประเทศ ไออักษรที่คิดประดิษฐ์ใหม่เนี่ยมันเป็นตัวอักษร กัมพูชาซึ่งมันจะมีความแตกต่างจากตัวอักษรขอมแบบดั้งเดิม ดังนั้น ขอมไม่ใช่เขมรเขมรไม่มีประเทศไม่มีกษัตริย์ เคลียร์ไหมผมว่าผมชัดเคลียร์นะ คนละคนละส่วนกันดังนั้นในเขมรมันก็จะเลยไปกระจุกตัวอยู่ที่กัมพูชาเพราะอะไรก็เพราะบอกแล้วมันเป็นทาสเราต้อนมาจากอินโดนีเซีย แล้วก็ ไปอยู่ที่เมืองพระนคร ตอนนี้ถ้าเราตรวจ ดี เอ็น เอ มีอยู่ในเวียดนามบ้างเพราะตอนที่ไปตีอ่ะตอนนั้นน่ะอาณาจักรเจละก็คือเวียดนามแถวเวียดนามในปัจจุบันเนี่ยเมืองออกก้งออกแก้วอะไรเนี่ยชื่อไทยทั้งนั้น อาณาจักรมันแปลว่าจังหวัดของสยามเจละก็ดีไม่ว่าจะบกจะน้ำจะครึ่งบกครึ่งน้ำหรืออะไรเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอาณาจักรเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดสยาม การไปตั้งกองทัพของ ละโวที่อาณาจักรเจลา นั่นแหละ รอกองทัพกรุงศรีอยุธยาเข้าไปสมทบกองทัพหลวงไปสมทบแล้วบุกขึ้นตีเมืองพระนครที่เอกบฏตะซอกปะแอม ปกครองอยู่เรื่องจริงมันก็มีแค่นี้ไปตีเขมรไม่ได้ไปตีขอม เขมรมัน กบฏอยู่ภายในเมืองพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าออกมา แล้วมาตั้งอยุธยาเป็นเมืองหลวงและย้อนกลับเข้าไปตีมันใหม่ที่อาณาจักรเจละเนี่ยแหละอาณาจักรแปลว่าเมืองหรือจังหวัด แล้วแล้วพอตีปุ๊บเนี่ยทางเวียดนามอาณาจักรเจละเนี่ยก็แบ่งไอ้ทาสเขมรออกไปส่วนหนึ่ง เออ <coughs> เท่าที่ผม เห็นที่เขาคุยคุยกันเนี่ยนะถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เพราะว่ามันเยอะ ตอนนั้นน่ะพอเมืองพระนครแตกจะให้กัมโพชดูแลอยู่ฝ่ายเดียวมันก็อาจจะไม่นั่นไง ก็เลยแบ่งไปทาง เจละหรือจำปาหรืออะไรพวกเนี้ยไปเอาไปใช้งานที่นั่น เออมันไอ้เรื่องนี้มันเป็นไปได้แต่ว่าเขมรน่ะไม่มีกษัตริย์นะ ทุกวันเนี้ยใครจะบอกว่ากัมพูชาเป็นประเทศเขมรไม่ใช่ กัมพูชาเป็นประเทศเกิดใหม่ เคยเป็นพวกสยามเดิมดังนั้นเนี่ยพาสปอร์ตวีซ่าหรืออะไรเนี่ย คุณไปอ่านดูเขาจะเขียนสัญชาติใช่ไหมไม่มีสัญชาติเขมร หมายความว่าอะไร ก็ไม่มีประเทศเขมรจะมีสัญชาติได้ยังไงหรอกเออ นะต่อให้ฮุนเซนตอนนี้เป็นใหญ่ควบคุมสถาบันได้ก็แล้วแต่ แต่มันเป็นประเทศกัมพูชาเป็นพวกสยามเดิม ดังนั้นสัญชาติเขมรไม่มีมีแต่สัญชาติกัมพูชาคุณไปดูในใบพาสปอร์ตดิ ก็ผมก็พูดถูกแล้วบางคนบอกทำไมไม่มีเขมรก็มันอยู่ยังไงมันคนละพวกกัน กัมพูชาพวกสยามเดิมอาณาจักรกัมโพช แล้วเขมรก็ไม่เคยมีประเทศแล้วก็ต้องงานที่นั่นไงนั่นมันประเทศกัมพูชามึงไปดูพาสปอร์ตมันประเทศอะไรกัมพูชา เราเข้าใจผิดเอง เราคิดว่าเป็นประเทศเขมรเป็น ไอ้คนเขมร มันก็เหมือนกับคนอีสานที่เราคิดว่ามันพูดภาษาไม่เหมือนภาคกลางน่าจะเป็นพวกคนเขมรแหละจริงไม่ใช่นะเขาก็มี ร้อยเผ่าร้อยเผ่าสยาม แล้วมีคนบอกว่าไอ้มึงตรวจเลือดยังไงตรวจเลือด สยามอยู่ตรงไหนเขาใครใครเอาเลือดสยามไปตรวจได้ผมว่าสยามมีตั้งร้อยเผ่ามึงจะมึงจะไปตรวจกลุ่มไหนใช่ไหมมันก็ตรวจไม่ได้เอาความจริงมาพูดดิ อารยธรรมเหล่านั้นของกัมพูชาโบราณกับถ้ากัมพูชาโบราณมันเป็นอาณาจักรกัมโพชมันเป็นจังหวัดของสยามมึงจะเอาไงนักประวัติศาสตร์ แต่ถ้าบอกเป็นเขมรโบราณเขมรโบราณไม่มีกษัตริย์เป็นทาสอยู่ในเมืองพระนครกับอยู่ที่กัมพูชา อาณาจักรกัมโพช ไม่ได้สร้างอารยธรรม อย่างที่ผมบอกทีแรกอ่ะไอตัวอักษรน่ะ ตัวอักษรน่ะเราไม่ควรจะเรียกตัวอักษรเขมรแล้วมันจะมามัวมั่วพัวพันกับไอ้ขอมเนี่ย เขมรไม่มีประเทศมันต้องเรียกตัวอักษรกัมพูชา อารยธรรมน่ะมันเป็นอารยธรรมขอมขอมคือพวกไหนพวกเจ้าเมืองพวกสยามนั่นแหละ เพราะเพราะจำอยู่ตอนหนึ่งได้ไหมจำอยู่ตอนหนึ่งได้ไหมที่ผมบอกเวลาเราจะไปแยกไปปกครอง ไปขยายเมืองไปอ่ะขยายเมืองไปเนี่ยเขาต้องแพ็ค แพ็คทีมไป พระนางจามเทวีก็แพ็คทีมไปแล้วนั่นแหละจะมีช่างติดไปด้วยเขาเรียกว่าช่างขอมนั่นแหละขอมนั่นแหละ เขาจะเป็นพวกผู้รู้ทางการก่อสร้างการอะไรพวกนี้ดังนั้นเนี่ยพวกนี้เขาจะมีกรรมวิธีไปด้วยนะอาจจะขอช่างใหญ่จากสยามไปด้วยก็ได้นะ เพราะเขาจะใช้วิธีกรรมวิธีสร้างแบบเดียวกันหมด เออ แล้วก็ทิ้งตัวอักษรไทยไว้ให้เราเห็นเต็มไปหมดเลยวิธีขึ้นรูปของเขาอะจากนี่มานี่จากหัวตรงนี้มาตรงนี้จากท้ายตรงนี้มาตรงนี้จากวงกลมตรงนี้ ขยายวงไปตรงนี้เลื่อนไปตรงนี้ตรงนี้เท่านี้เท่านี้ ระยะห่างเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ เมื่อระยะห่างเท่าไหร่เมื่อถึงตรงจุดนี้กี่ช่องกี่ช่องไฟกี่ช่องตัวอักษรกี่ช่อง ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะกี่ช่องไอ้ตัวม้วนๆที่เราม้วนๆอย่างเงี้ยไอ้ตัวหัวที่เราขึ้นรูปอะหัวกลมๆก่อนใช่ไหมที่ผมบอกตัวอักษรไทยมันมีหัวใช่ไหมจากตัวอักษรตัวนี้ขึ้นไปกี่กี่ระดับเลเวลมันจะเป็นรูปร่างลักษณะของใครจะเป็นรูปร่างของขาของแขนถ้าเป็นพระนั่งจะตบเข้าไปยังไง หรือว่าถ้าเป็นมือเลื้อยมาเนี่ยจะเบี่ยงยังไงจะมีองศายังไงเข้าใต้รักแร้ยังไง หูจะไหลยังไง ตาเตอเนี่ยถูกบังคับพิมพ์หมดเลยสัดส่วนบังคับพิมพ์ด้วยตัวอักษรสยามทั้งนั้น เออร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะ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 หมดเลย แล้วไงอ่ะมันเป็นอารยธรรมเขมร แหม นะ โมโห มีแต่อารยธรรมสยามทั้งนั้นเลยนะ ท่านคุณพัฒน์สวัสดีครับ นะครับชอบก็แชร์ไปนะ ความจริงล้วนๆแล้วเนี่ยผมพูดขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าวันวันข้างหน้าเนี่ยผมผมนำพิสูจน์ไม่ได้เนี่ยหมาแต่ว่าวันนี้ผมพยายามจะบอกเพื่อนๆว่าอารยธรรมสยามมันมีตัวอักษรสยามอยู่ที่อารยธรรมนั้นให้เราเห็นให้เรานำพิสูจน์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือล้านเปอร์เซ็นต์ นะ ดังนั้นผมไม่กลัวหรอกว่าผมจะผิดเออ นะท่านไอ้พวก กัมพูชาหรือว่า พวกเขมรมาดูก็เนี่ยจงรู้ไว้เถอะว่ามีคนรู้แล้วว่าไม่ใช่อารยธรรมของพวกเขมรหรือไม่ใช่อารยธรรมของกัมพูชาโบราณเออเป็นอารยธรรมสยาม
กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ อย่าลืมนะครับ กดแชร์เพื่อให้ลูกหลานชาวสยามได้ฉุกคิดตื่นรู้